สวัสดีครับ มาดูภายในแอม GXL ลูกค้าบอกว่าให้ทำการย้าย volume ใหม่ไม่ใช้ละ ย้ายมาตรง volume ย้ายทำไม มันหัก ย้ายจากนี่มานี่โอ้ย เมื่อยเด้ใหญ่นี่ แอมเครื่องนี้ไปหาขายของนะเพื่อน นี่ไปหาขายของ โอ้โห ทำไมมันสุดยอดอย่างเงี้ย <laughs> กากเสือไป เครื่องมีน้ำหนักนะพูดถึง โอ้ โอ้นะครับ ให้ย้ายจากอันนี้มานี่ ดูดิ มาดูกัน โอ้ขากถือว่าได้เดี๋ยวจัดให้ หมุนน็อตด้านล่าง ดึงมาได้ไหม นี่ นะ 1 2 3 4หมุนออกมาก็จะเจอนะครับทีนี้สิ่งที่จะไปย้ายวอลลุ่มอย่าลืมดึงพวกนี้ออกด้วย ดึงเอาไว้รอเลย ย้ายวอลลุ่ม สวยไหม อยู่ในบอร์ดเดียวเรียบร้อยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเล่น แฟลชไดรฟ์บลูทูธ บอร์ดวิทยุอะไรต่างๆอย่างนี้ ไฟ VU กับพริบวิบวิบวับวับอยู่นี่ ไมค์ต่างๆก็อยู่นี่เอ็กโคก็อยู่นี่ รวมไปถึงภาคขยายก็ยังอยู่นี่โอ้ยนะครับเห็นไหม ต่อไปสายลำโพงนู่น นะครับ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดบอร์ดนี้เล่นได้หลายอย่างเลยมีตั้งภาคขยาย ตัวนี้คือภาคจ่ายไฟเขา เสียไฟบ้านเข้ามาตัวนี้ก็แปลงไฟตัวนี้ก็ บอร์ดตัวนี้ก็เป็นบอร์ดเนี่ยยึดแจ็คยึดแท็บลำโพงยึดแจ็ค โอ้โห หนักมากเลยเนี่ย เป็นพลาสติกเกรดพรีเมียม แล้วก็ปูนเกรดพรีเมียม หล่ออย่างดี ใส่เข้ามาให้น้ำหนักเครื่องนี่ เป็นอะไรที่มีน้ำหนักที่ตึงๆสุดยอดมากนะครับเห็นดูดิ นะครับอ่ะ ลูกค้าต้องการให้ผมย้ายในส่วนของ volume จริงๆผมก็มีนะไอ้ volume เนี่ย เป็น volume แบบเดียวกันกับใน mix แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันคนละแบบกัน แต่มันจะเป็นแบบที่อยู่ใน mix นะครับมิกเซอร์นะ ก็มีอยู่แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันไม่เป็นแบบนี้นะ ตัวนี้มันจะไม่เป็นแบบนี้ แล้วทีนี้ผมก็ไปดูของผมแล้วล่ะ เวลาจะเอามาใส่ volume ลูกบิดพวกนี้มันจะใส่ยาก ผมก็เลยคิดว่า จะทำตามที่ลูกค้าต้องการก็คือย้ายเอานะครับนะ มัน volume ผมมันไม่มีแต่ว่ามันไม่เป็นแบบนี้ นี่เห็นเพื่อนดูดิ โอ้ยไม่โฟกัสเลยนะไม่โฟกัสเลขเลยนะ เป็น volume 50K นะครับ เหมือนกันนะ เนี่ยของผมนี่มันต่างกันตรงนี้มันต่างกันตรงลูกบิดมันไม่เป็นแบบนี้ นะ แล้วทีนี้พอไปถอดจากตัวนี้เอามาใส่จุดนี้มันก็ง่ายนะสิ ก็มันเหมือนกันจะยากอะไรเลยทีนี้ถอดแล้วก็ใส่เข้าไปไม่ใช่อะไรยาก แค่เป็นการย้ายที่ แต่ว่า IC ขยายไม่ได้แกะให้ดูหรอกอยู่ข้างในนู่น เนี่ยสิงระบายความร้อนเขานั้นอ่ะ ดูดิ โอ้ยนะครับทุกวันนี้ นะครับ ชอบไม่หลายตรงปูนเนี่ย เนาะ ตอนนี้ภาคจ่ายไฟ นะครับ เสียซื้อมาใหม่ทั้งแผงนี่ก็ได้ไม่ต้องซ่อม เห็นนะ โอเคครับ จัดไปครับย้ายวอลลุ่มเพียงแค่นั้น นี่ ประกอบเข้าตัวนี้ก็หายไปหายไปไหนหายมาอยู่นี่
โอกก็ฟ้าเห็นพระบิดาก็หลับบ่ลง
โอ้ดังแรงเลยนะ
บ่อยากให้เดาจังใดเจ้างามหลาย บ่ได้บ่เสียบ่ได้
ตัวนี้นะครับในส่วนนี้ก็คือลูกค้าไม่ใช้ในส่วนใหม่นะครับจะเปิดในส่วนของ บลูทูธแล้วก็แฟลชไดรฟ์นะครับไปหาขายของเปิดสปอตขายของไม่ต้องพูดละ นะครับ จะทำให้ไมค์มันดังไว้ก็ต่อตรงวอลลุ่มไว้ นะครับหรือไม่ทำก็แล้วแต่ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรเลยเพราะว่าลูกค้าอยากจะใช้แค่นี้ นั่นแหละเล่าให้เพื่อนฟังนะครับแบบนี้ก็มีนะครับสลับกันหน่อย <laughs> นะพูดกันอะไร เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล
เอาเด้อสาย้น้ำนม
ว